เลยค่ะ อยากจะนำเรียนว่านะคะ รางวัลใหญ่ยังรออยู่นะคะ ช่วงนี้เราสองคนขออนุญาตไปต้อนรับอำนวยความสะดวกบนท่านต่อไปค่ะ
ครับ สวัสดีครับรอบที่สองนะครับ เราขึ้นมากับน้อง
ได้ยัง
น้อง ครับก็ขึ้นมาแจกทีวีกันก่อนนะครับ
ยังไงคะเนี่ย
แจกก่อนแจกก่อนแจกก่อนครับก่อนที่เราจะ
มาปุ๊บ จะแจกเลยเหรอพี่ไม่คุยอะไร ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเหรอ
ไม่พูดเพราะว่าเรารีบเดี๋ยวน้องหลิวมา เป็นทีวีนะครับ Android TV 32 นิ้วผู้โชคดีได้แก่
ไหนดูดิ ไปลุ้นกันว่าได้อะไร
คุณสุภาพรยะถานะครับจากตำบลตากตกอำเภอบ้านตาก
ไปของพ่อจะได้อะไร อันนี้ของป้าพา
จังหวัดตากนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณชุติมารู้ยิ่งนะครับนายกเรา ซื้อใบเดียวได้ทีวี32นิ้ว
อันนี้ของป้าพานะ
โอ้
เดี๋ยวให้เขาแกะให้3 อัน
ครับรับรางวัลเลยนะครับ
จะได้อะไร รอแป๊บ
ครับแจกจริงนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดย้ำเลยครับว่าเราแจกตลอดเวลาแจกจริงๆนะครับ
ไม่พ้นมาม่าแน่เลย
ขอเจ้าหน้าที่เอาลงเลยนะครับรับทีวีแจกแล้วเราก็นำมอบให้เลยนะครับครับช่วงนี้นะครับเราเริ่มเบาบางลงนะครับต่อไปชุดที่3พร้อมใช่ไหมครับมหากาชาดชุดที่3พร้อมแล้วนะครับ
จ้า อันนี้ของป้าพา
เพลงมาครับเปิดเลยครับ
รอไม่ได้แล้วนะคะพี่เพราะว่าตอนนี้รางวัลที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเอาลงคือค่อนข้างเยอะแล้ว
ขอไข่หมดเลยอ่ะ
รางวัลรอท่านอยู่มากมาย
<laughs>
ซื้อเยอะก็มีสิทธิ์ลุ้น
อันนี้ของป้าพา
ค่อนข้างเยอะนะ
ได้มาม่ากับน้ำยาล้างจาน
กาชาดชุดที่ 3 นะครับกำลังจะลงกล่าวแล้วนะครับ
ของพ่อมน7 อัน ได้อะไรอ่ะ7 อัน
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชน
น้ำยาล้างจานเหมาะกับพ่อมนมากเลย
ชาวจังหวัดตากและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
7 อัน
ที่มาช่วยกันสนับสนุน
ป้าพาฝากมา3 อัน
ร้านเหล่ากาชาดจังหวัด